เฮ้ยใช้
เอ้าไอ้ไผ่มึงมาไงเนี่ยแล้วมึงกินอะไรมายัง
โหกูบินมามั้งนี่ก็แถวบ้านเก่ากูกูยังไม่ได้กินอะไรเลยโคตรหิวนี่กูกินไส้มึงเลยได้นะเว้ย
โหกูก็สาห์เป็นห่วงกะจะทำอาหารอะไรมึงกินซะหน่อย
อ้าวงอนยังงอนดินี่แม่กูทำของโปรดมึงมาให้เลยนะเว้ย
เฮ้ยกูคิดถึงฝีมือแม่เอว่ะแล้วมึงอะดูนอยอะไรมาเดี๋ยวกูทำอาหารให้กินมา
สักทีดิครับอับแปะ เชี่ยครัวมึงใหญ่ขึ้นเยอะเลยว่ะ
ก็แง่ดิเปิดร้านแล้วก็ต้องทำดีๆหน่อยเดี๋ยวนี้ไม่ทำอาหารให้มึงแดกคนเดียวนะเว้ย
อ้าวแต่เมื่อก่อนอ่ะมึงยังร้องไห้เลยตอนที่พ่อมึงไปตกปลา
โหก็ตอนนั้นมันสงสารบอกว่าแต่เดี๋ยวกูร้องแค่รอบเดียวเอง
อ้าว ก็มึงรู้ว่าปลาทอดนี่มันเด็ดขนาดไหน มึงยังเอาปลาเนี่ยไปตกมาให้แม่กูทำให้เลย
โหของมันสดๆดีๆอ่ะแต่ของโปรดกูนะเว้ยกุ้งอบวุ้นเส้นฝีมือแม่เอเท่านั้นเว้ย
ก็แง่ดิ
ตอนที่ย้ายมาวันแรกอะ แม่กูทำกุ้งอบวุ้นเส้นไปให้มึงกินเลยนะเว้ย
อ้าวไผ่กินอะไรมาหรือยังลูกเมื่อเช้าแม่ไปตลาดอ่ะเห็นป้าน้อยบอกว่ามีคนย้ายเข้ามาอยู่ใกล้ๆบ้านเราเอาอาหารไปแบ่งเขาสิลูก
เฮ้ยนายแม่ฝากมาให้
ขอบใจนะ
ชื่ออะไรอ่ะ ใช้เปิดตัวเร็วๆหน่อยข้าวแม่เย็นหมดแล้ว
เฮ้ยแป๊บนึงเราหากุญแจไม่เจอ
โอ้มึงไม่รู้เหรอจริงๆอ่ะมึงโดนกลับมาเลี้ยงกูอ่ะเป็นลูกแม่เอ
อ้าว กูให้มึงพูดใหม่ นี่กูได้กินของแม่ก่อนมึงเกิดอีก
แต่มึงอ่ะชอบขี้งอนชอบไปงอนแม่เอเขา
นี่มันของเล่นนะไผ่ไม่ใช่อึทำไมทำหน้าบูดขนาดนั้น
เรากำลังวางแผนจะหนีออกจากบ้านอยู่เราโกรธแม่
เอ้า
เก็บเป๋าไปไหนน่ะมากินข้าวก่อนมา
แต่ตอนกูงอน แม่เอก็ทำของโปรดกูมาให้กินตลอดเลยนะเว้ย
อร่อยไหมไม่อิ่มบอกแม่ได้นะ คืนดีกันนะ
เออแล้วนี่ทำอะไรครับอาแปะ
ปลาทับทิมทอดนี่ไง
โอ้ไอปลานี่แหละเมื่อก่อนมึงก็ทำดำดำไม้ใหม่
กรอบกรอบ
ลูกแม่เอจำมันเป็นโค้ชให้เลยครับ
เราจะทำไม่เหมือนใคร
นี่นายจะตีลังกาทำเหรอ
เฮ้ยไม่ดิ
เฮ้ยร้อนร้อนไปแล้ว
เอ้ยน้ำน้ำน้ำมันเลอะไปหมดเลยทำอะไรทำไงดีอะ
เฮ้ยเราอย่าเพิ่งกินต้องใส่อันนี้ลงไปก่อนเห็นแม่เคยใส่
น้ำมันน้ำน้ำมันไม่ไม่ไม่เดี๋ยวมันยิ่งกว่าเดิม
เอ้ามึงรู้ปะเนี่ยบ้านกูชอบกินในปลาเนี่ยตั้งแต่รุ่นทวดอาม่ากูแล้วแล้วตั้งแต่กูจำความได้อะแม่กูก็ชอบทำให้กินตลอดเลยกูก็เลยอยากทำให้ได้เหมือนที่บ้าน อันนั้นก็ครั้งแรกบอกว่ามันไหม้นิดๆหน่อยๆเอง
กูให้มึงพูดใหม่ครับ นี่กูอยู่รอดถึงวันนี้ กูก็บุญแล้วครับ
ไอ้นี่เวอร์จัด
ทำไมแม่ไผ่ชอบทำอาหารมาแบ่งตลอดเลยอะ
แม่บอกว่าแม่มีความสุขที่ได้ทำให้คนที่ตัวเองรักและคนที่กินอาหารที่ตัวเองทำ
ทำไมแม่นายทำอาหารอร่อยจังอะ
อยากรู้เคล็ดลับปะ มันทำด้วยใจอะ
นี่ฝากแม่มึงนะ
งั้นเจอกันไว้เฮ้ย
เจอกัน มึงเคยบอกว่าอาหารที่อร่อยอ่ะต้องทำด้วยใจใช่ไหม สำหรับกูนะมันคืออาหารที่เราทำให้กันเว้ย